สวัสดีครับ สวัสดี พบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้เราก็จะเดินหาหน่อไม้ป่าท่านผู้ชม ว่าจะมีหน่อไม้ป่าครับ หลังที่ผมก็ออกทริปมาครับผม วันนี้เราก็ วันนี้ครับ เหมือนเดิมครับผม อยู่ลำตะคองเหมือนเดิมครับ พอดีเราก็หาตีปลาเบ็ด หาหน่อไม้ป่าเนาะ ว่ามันจะเหลือเปล่าท่านผู้ชม อากาศร้อนมากครับ น้ำก็เหลือนิดเดียวครับ น้ำครับ น้ำกิน เอามาแค่ขวดเล็กครับ ขวดหนึ่ง ไป เดี๋ยวเราจะพาเดินดูหน่อไม้ป่าเนาะ ที่เกิดจากธรรมชาติท่านผู้ชม วันนี้ก็ตกปลาก็ไม่ได้แล้วครับผม นี่ครับ กอไผ่ครับผม เป็นกอไผ่ป่าครับ เกิดมาจากธรรมชาติท่านผู้ชม ลองดูหน่อไม้ เผื่อมี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราเดินกินน้ำก่อนเนาะ ดูรถก่อนครับ เราก็ค่อยเดินดูครับ รถเราก็มาจอดอยู่จุดนี้ครับ เมื่อย ไปท่านผู้ชม เราเอาของไว้ที่รถแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเดินดูหน่อไม้ก่อน ต้นไม้ล้ม โอ้ย ตกปลาก็ไม่ได้เลยครับผม แต่วันนี้ก็วันหยุดด้วย ออกหาอยู่หากินก็ไม่ได้เลย วันนี้ก็ไม่หมานนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินดูหน่อไม้ก่อนเนาะ เป็นหน่อไม้อะไรครับ หน่อไม้ที่เกิดเองครับ อยู่บนเขาอยู่บนอะไรครับ จะมีหรือเปล่าเนาะ ดูครับ มืดฝนมาอีกแล้ว มืดฝนมาอีกแล้ว ไว้คนมาตกเบ็ดตกปลาครับนี่ โอ้ รอยคนมาหักเอาครับ ตั้งนานแล้ว เป็นรอยเก่า ไม่มีเลยครับ ไปดูฝั่งนู้นครับว่าจะมีหรือเปล่า ถ้าเป็นอยู่บ้านก็ได้กินแล้วนะ โอ้ย ตกปลาก็บ่หมาน หาหน่อไม้ก็บ่หมานอีก ฝั่งนี้ก็ไม่มีครับ พอได้เอาไปกินอยู่บ้าน มันต้องโน้นหาอยู่บนเขาครับ ต้องมาสองคนท่านผู้ชม ดูฝั่งนี้จะมีหรือเปล่าครับ โอ้ย เหยียบเลยเนาะเนี่ย โคตรแหลมนะครับ หนามกอไผ่ ฝั่งนี้จะมีหรือเปล่าครับ เข้ามาในกอไผ่เย็นสบายดีครับ โอ้ย ฝั่งนี้ก็ไม่มีครับท่านผู้ชม ไม่มีครับ คงจะแห้วครับ เราก็ได้กลับดีกว่าเนาะ ว่ากี่โมงวะเนี่ย ก็ 5 โมง 43 ครับ จะเที่ยงแล้ว ประมาณ 17 นาที จะเที่ยง วันนี้ก็ออกหาปลาก็แห้ว ออกหาหน่อไม้ก็ไม่มี โอ้ อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม มันมีวันหมานวันแห้วเนาะ ก็เรื่องปกติ การออกมาหาอยู่หากิน ไป เดี๋ยวเราก็ได้เดินทางกลับดีกว่า เฮ้ย ต้นไม้ล้ม มืดฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้ว ไป เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องก่อน ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้าน หาจุด โอ้ย นี่ครับก็จุดก่อนรถ จุดรถจอดครับ หางูหาปลากันวันหยุด โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ นี่เราก็อนุญาตเดินทางกลับก่อนเนาะ ว่าฝนมาแล้วครับผม คลิปนี้ก็บ่หมานเช่นเคย สวัสดีครับ สวัสดีครับ